ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เมื่อก่อนไม่กล้าเทรดเพราะกลัวความเสี่ยงปัญหาของเทรดเดอร์ในตลาดเมื่อโดนตลาด SL หรือว่าล้างพอร์ตมาในอดีตพอกลับมาเริ่มใหม่เนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกกลัวแล้วก็ไม่กล้าเทรดครับกลัวขาดทุนกลัวเจ๊งกลัวล้างพอร์ตแล้วกลัวความเสี่ยงคำถามคือจะทำยังไงให้ขจัดความกลัวเหล่านี้ออกไปได้ผมจะบอกแนวคิดง่ายๆอย่างนี้ครับถ้าเราว่าเราเทรดแล้วเรากลัวขาดทุนก็เหมือนกับการที่เราอยู่ใต้ท้องฟ้าแล้วเรากลัวฝนตกเพราะยังไงชีวิตหนึ่งคุณก็ต้องโดนฝนแน่ๆดังนั้นการที่อยู่ในตลาดวันหนึ่งคุณก็ต้องมีวันที่เสียแน่นอนครับเพียงแต่ว่าคุณต้องทำให้การขาดทุนเหล่านั้นมันอยู่ในขอบเขตที่จำกัดครับไม่มากเกินไปกว่าที่เราจะรับได้ผมอยากให้เรามองอย่างนี้ครับความเสี่ยงเนี่ยมีทุกที่ทุกเวลาในชีวิตของเราซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตมนุษย์ครับถ้าเราอยู่ในโลกที่มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปคุณเชื่อไหมครับการเดินข้ามถนนก็มีความเสี่ยงเดินบนฟุตบาทก็มีความเสี่ยงกินข้าวก็มีความเสี่ยงขับรถก็มีความเสี่ยงคุณเดินออกไปสูดอากาศตอนนี้ก็ยังมีความเสี่ยงครับนั่งเฉยๆตอนนี้ก็ยังมีความเสี่ยงแล้วคุณจะไปกลัวอะไรกับตลาดนะครับซึ่งวิธีที่ผมใช้ก็คือไม่มีความกลัวตั้งแต่แรกเลยผมก็บอกตามตรงนะครับตอนที่ผมเทรดแรกๆผมกลัวตลาดมากเพราะผมเคยล้างพอร์ตตอนเทรดใหม่ๆแล้วยิ่งผมกลัวเนี่ยผมยิ่งโดนเยอะครับมันเหมือนตลาดรู้ว่าเรามีความกลัวแล้วก็ได้กลิ่นความกลัวตอนที่เราเทรดและหลังจากนั้นพอผมเลิกกลัวตลาดเพราะความว่าช่างมันขาดทุนก็ cut การเทรดของผมก็ดีขึ้นมาเลยครับจากที่ผมไม่เคยได้กำไร5เท่าถึง10เท่าของพอร์ตผมก็สามารถทำได้ใน1สัปดาห์จากพอร์ต 4,000 เหรียญเนี่ยกลายเป็น 60,000 เหรียญภายใน1สัปดาห์ซึ่งผมไม่ได้บอกให้คุณต้องเทรดแบบนี้นะครับแต่อยากจะบอกว่าถ้าเรากล้าได้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้กำไรมากกว่าคนทั่วไปครับคุณอาจจะลองจาก100เหรียญมาเป็น1,000เหรียญสัก10รอบก่อนก็ได้แล้วหลังจากนั้นค่อยลองจากทุนหลักพันเหรียญไปเป็นหมื่นเหรียญครับซึ่งถ้าคุณเอากำไรมาเทรดซิ่งแบบนี้จะไม่เครียดครับผมยังอยากบอกกับเทรดเดอร์ว่าถ้าเราอยากอยู่แบบผู้ชนะในตลาดนี้เป็นนานๆคุณต้องขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจให้หมดครับขาดทุนก็ cut loss แก้ไม้ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปหาจังหวะเทรดใหม่ที่ดีกว่าครับแต่ว่าถ้าจังหวะไหนกำไรคุณต้องอย่าปราณีตลาดเอากลับให้สะสมกันแล้วกันครับแล้วพอร์ตคุณจะโตตามที่ใจคุณต้องการถ้าคุณไม่กลัวตลาดใครดูคลิปนี้จบพิมพ์เลิกกลัวตลาดใต้ช่องคอมเมนต์ครับ